ครับผมทุกอย่างแบบขอเสียงดังขึ้นกว่านี้นิดนึงได้ไหมเสียงเบาไปนิดนึง นะครับเพลงที่เราเตรียมมาเล่นกันวันนี้นะครับก็เป็นเพลงที่เราแต่งขึ้นมาเพื่อที่ให้ ผู้ที่ประสบภัยนะครับทุกๆคนเนี่ยได้อารมณ์ดีนะครับ ก็เดี๋ยวลองฟังกันดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ไม่ว่าคำถามยอดฮิตวันนี้น้ำท่วมหรือเปล่ากับข้าวของขึ้นบนที่สูง กัน หรือเปล่า กังวลใจอะไรบ้างไหมปลอดภัยดีหรือเปล่าต้องการให้ฉันช่วยอะไรไหม อยากจะทำเวลาแบบนี้สักที ไม่รู้ว่า
เป็นเจ้าของเพลงเหรอ น้ำแช่อยู่3 อาทิตย์ไม่รู้เลย
ที่เราเคยเป็นแค่คนที่เดินสูงกัน
จะได้ยินอยู่อย่างเงี้ย ตายแล้วแม่งค่ายเดียวกันไม่รู้เรื่อง
แต่เป็นคนที่ต้องร่วมมือกัน
เออ เพลงว่า หลายเพลงมาก
แอน
ฉันก็โดนเหมือนกัน
เหมือนกัน
อิฟ
เขาก็โดนเหมือนกัน
มันเป็นเจ้าของเพลงเหรอ เพลงเนี้ย
ใครก็โดนทั้ง
ใช่
ไม่รู้นะ
นั้นเพราะฉะนั้นไม่เป็นไร คิดซะว่าวันนี้ เรามีสระว่ายน้ำที่รวมกันใช้ สระว่ายน้ำของคนไทยที่ไม่มีใครในโลกนี้
เท่ว่ะ
เงยหน้ามองฟ้าด้วยรอยยิ้มและความหวังภาพเหตุการณ์ร้ายที่เราเห็นอยู่ทุกวันน้ำจะสูงแค่ไหนแต่ใจเราสูงกว่าลำบากลำบนอดทนและรอการกลับมากำลังใจที่เราพยายามจะมอบให้กันสิ่งดีๆที่เราพยายามจะให้กันทุกวันเธอลำบากฉันเข้าใจฉันก็โดนเหมือนกันเราจะสร้างทุกอย่างขึ้นมาให้มือของเราอีกครั้ง
ฉันก็โดนเหมือนกัน เขาก็โดนเหมือนกันใครก็โดนทั้งนั้นเพราะฉะนั้น เราคือสระว่ายน้ำที่รวมกันใช้ สระว่ายน้ำของคนไทยที่ไม่มีใครในโลกนี้
แต่งตั้งนานแล้วหนูยังเอาคลิปไปลงที่ในเว็บเลยพี่
ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ตอนนี้น้ำจะสูงแค่ไหนแต่ใจเราสูงกว่าแน่นอนนะครับเชิญนะฮะ
ประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้ว แล้วเอาผู้หญิงก็ไปออกหลายรายการอ่ะ แล้วยังเอามีอะไรมี
ว้าย
MV ที่มีน้อง
ฉันก็โดนเหมือนกัน
ไปเล่นในเกมเล่นเกมในเว็บอ่ะ
เขาก็โดนเหมือนกัน ใครก็โดนทั้งนั้นเพราะฉะนั้นไม่เป็นไร
มีหลายเวอร์ชัน MV
คิดซะว่าวันนี้ เรามีสระว่ายน้ำที่รวมกันใช้ สระว่ายน้ำลึกเกินไป ทำให้ฉันก็โดนเหมือนกัน